สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ค่ะ โดยในวันนี้ค่ะจะเป็นหัวข้อแลกเปลี่ยนการเรียนรู้เกี่ยวกับหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติตัวแทนทั้งหมด 4 ท่านด้วยกันนะคะ ที่จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับการนำหลักการบริหารงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาใช้งานค่ะเรียนเชิญท่านแรกเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เจ้าในฐานะที่เราเป็นข้าราชการนะคะก็ได้น้อมนำเอาหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาใช้ในเรื่องของการอนุรักษ์สามัคคีเนาะ บอกว่าเราจะทำงานในส่วนงานไหนหรือว่าทำกิจกรรมใด จะต้องอยู่บนพื้นฐานของความรัก ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความมีน้ำใจซึ่งกันและกัน จะนำไปสู่ของการทำงานด้วยความสามัคคีค่ะ
ค่ะและท่านที่สอง
ตัวแทนภาคอีสานเนาะค่ะขอเลือกเป็นเศรษฐกิจพอเพียงเนาะค่ะเนาะพระราชดำรัสนี้ซึ่งในหลวงรัชกาลที่9เนาะค่ะได้ตรัสไว้ ในการดำเนินที่เดินทางสายกลางเนาะค่ะเพื่อให้รอดพ้นจากวิกฤตที่ อยู่ดำรงให้ยืนมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนภายใต้ กระแสโลกาภิวัตน์เนาะค่ะเนาะซึ่งปรัชญานี้นำสามารถไปประยุกต์ใช้ ในการดำรงชีวิตแบบ ทางองค์กรทางครัวเรือนและก็ชุมชนของเฮาเนาะค่ะ ที่เลือกใส่นี่ก็จะเป็นประมาณ5ข้อเนาะค่ะพอดีด้านจิตใจก็คือว่าบังคับจิตใจของเฮาให้อยู่ให้รู้จักพอเพียง บ่คิดอีหยังที่มันฟุ่มเฟือยเกินไป พอดีด้านสังคมเนาะค่ะก็คือพอดีในการ ที่ตนเองมีเนาะค่ะสมมุติว่าเขามีรถคันใหญ่เฮาก็ขี่จักรยานก็ได้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็พอดีด้านทรัพยากรธรรมชาติหรือสิ่งแวดล้อมที่เฮามีนะคะบ่ต้องไปซื้อหรือว่าสรรหา สมมติว่าเฮามีต้นไม้น้อยๆอยู่บ้านเฮามีแวดล้อมมีหยังก็บ่ต้องไปซื้อต้นแพงๆมาใส่เนาะค่ะเนาะแล้วก็ข้อ4พอดีด้านเทคโนโลยีนะคะ สมมุติว่า อยากได้ iPhone จังซี้ค่ะก็คือบ่จำเป็นเลยค่ะตัดออกไปค่ะเฮาก็สามารถที่จะใช้โทรศัพท์ธรรมดาที่สามารถติดต่อสื่อสารได้เนาะค่ะเนาะแล้วก็ข้อสุดท้ายค่ะขอเป็นพอดีด้านเศรษฐกิจเงินเดือนเฮา 2,500 เฮาก็แค่ใส่ 2,000 ก็ได้ค่ะบ่ต้องไปใส่ 3,000 เนาะค่ะเนาะก็คือประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะเชิญท่านต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นตัวแทนจากภาคใต้นะคะ ก็วันนี้หลักการที่ทรงงานที่ว่า ของในหลวงรัชกาลที่ 9ที่นำมาปรับใช้ในการทำงานนะคะ ก็คือหลักการความเพียรค่ะ การทำงานหรือว่าการทำอะไรก็ตาม เราอาจคาดความพร้อมและการอุปสรรคนะคะ โดยเฉพาะการทำงานเพื่อส่วนรวมมีปัญหาต่างๆมากมาย ทางด้านสังคมสิ่งแวดล้อมมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ เราจึงต้องมีความเพียรพยายามอดทน และก็มีความมุ่งมั่น เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหา และก็ทำให้เราประสบความสำเร็จในการทำงานนั้นๆได้ค่ะ
ค่ะท่านสุดท้ายเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันตัวแทนจากภาคกลางนะคะ หลักการดำเนินงานอย่างมีความสุขค่ะ การทำงานในส่วนขององค์กรส่วนท้องถิ่น แน่นอนโดยหลักแล้ว เป็นการบริการที่เข้าถึงประชาชนอย่างใกล้ชิดนะคะ การทำงานบริการแน่นอนแล้วมันต้องมีปัญหาอุปสรรค แต่ว่าหากเราคิดว่าประชาชนเหล่านั้นเป็นญาติมิตร เป็นพ่อแม่พี่น้องของเรา จะไม่ดีกว่าหรอคะ ถ้าเราคิดว่าการขจัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่พวกเขาก็เป็นรอยยิ้มของเราเช่นกัน
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะเกี่ยวกับเวทีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งวันนี้ค่ะเราได้รับตัวแทนจากทั้ง4ภาคด้วยกันนะคะก็หวังว่านะคะทุกท่านนะคะก็สามารถนำความรู้ที่ทั้ง4ท่านนะคะได้นำไปปรับใช้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของทุกท่านนะคะยังไงก็ขอขอบคุณนะคะตัวแทนทั้ง4ท่านมากๆเลยค่ะ